ฮือฮาพญาวานรนั่งบนยอดเขาหน่อ เผยเป็นลิงยักษ์ในตำนาน หายไปตั้งแต่สิ้นหลวงพ่อ ที่จังหวัดนครสวรรค์มีรายงานจากชาวบ้านว่ามีเจ้าหน้าที่เทศกิจของเทศบาลตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ สามารถบันทึกถ่ายภาพเหตุการณ์พบลิงยักษ์ขนาดตัวเท่าคน ยืนเด่นตระหง่านอยู่บนยอดเขาหน่อ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ จากการพูดคุยกับผู้ที่สามารถบันทึกภาพถ่ายลิงยักษ์ไว้ได้ คือนายอินทัช สิริจันโท อายุ ห้าสิบห้า ปี เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลตำบลบ้านแดน นำคลิปภาพที่บันทึกได้จากโทรศัพท์มือถือ นำมาแสดงให้ดู โดยกล่าวว่าถ่ายไว้ได้เมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งขณะนั้นเป็นช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ขณะตนกำลังจะเข้าไปทำงานที่เทศบาล แต่ได้สังเกตว่ามีวัตถุเคลื่อนไหวขนาดใหญ่อยู่บนยอดเขาหน่อ จึงได้ยืนสังเกตและพบว่าวัตถุดังกล่าวมีรูปร่างเหมือนลิง ตัวขนาดใหญ่เท่าคน นั่งอยู่บนยอดเขาสูง และสะบัดหางไปมา จนเป็นที่แปลกตาอย่างมาก จึงได้รีบนำโทรศัพท์มือถือมาบันทึกภาพเอาไว้ โดยสิ่งที่ตนเห็นนั้น เชื่อว่าเป็นลิงยักษ์มานั่งชมความงามพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าบนยอดเขาหน่อ และพบว่ามันนั่งอยู่ข้างบนนานกว่า ยี่สิบ นาที แล้วมันค่อยเคลื่อนย้ายลงจากยอดเขาหายไป นายอินทัชยังระบุด้วยว่าที่เชื่อว่าสิ่งที่เห็นเป็นลิงยักษ์หรือเป็นพญาวานรนั้น เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยมีนักท่องเที่ยวมาปีนเขา เพื่อขึ้นไปชมความงามในจุดชมวิวของยอดเขาหน่อ ซึ่งตลอดเส้นทางจะมีทางเป็นบันไดขึ้นไปหลายร้อยขั้น และปรากฏว่าในระหว่างทางนั้น กลุ่มนักท่องเที่ยวได้เจอลิงตัวขนาดใหญ่เท่าคน แถมยังมีหางยาวมาก โผล่มาให้เห็น ลักษณะคล้ายว่ามันโผล่ออกมาดูคน แล้วเดินหายไปกับซอกหินอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม เกี่ยวกับเรื่องนี้ มีการยืนยันว่า ลิงยักษ์หรือพญาวานรบนยอดเขาหน่อนั้นมีอยู่จริง และมันอยู่บนยอดเขามานานแล้ว แต่ไม่เคยโผล่มาปรากฏตัวให้เห็นบ่อยนัก ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อแนม หรือพระครูนิวัฒธรรมโกศล ซึ่งเป็นพระเกจิที่ผู้คนให้การนับถือ และเป็นเจ้าอาวาสเขาหน่อรูปก่อนยังมีชีวิตอยู่ มักจะตีระฆังเรียกลิงมากินอาหาร ลิงยักษ์จึงออกมาให้เห็น แต่หลังจากหลวงพ่อเนมมรณภาพไปแล้ว ก็แทบไม่มีใครพบเห็นลิงยักษ์ตัวนี้อีก ขณะเดียวกันนางปราณี ชาวบ้านตำบลบ้านแดน ที่จำหน่ายอาหารกับนักท่องเที่ยวที่มาเลี้ยงลิงบอกว่า มีคนเคยพูดถึงว่าเจอพญาวานรอยู่บนยอดเขาหลายครั้ง มีลักษณะเป็นลิงตัวใหญ่คล้ายคน แต่ลิงดังกล่าวจะไม่ลงมาปะปนกับฝูงลิงข้างล่าง และยืนยันว่าพญาวานรที่เขาหน่อนั้นมีจริง